นี่ครับ หม่องมันสูงหลาย ลมมาเบิ่งหนึ่งหั่นครับ หม่องสูงแฮง ล้มครับ ที่ล้มเป็นหม่องเป็นหม่อง ลมมาเมื่ออาทิตย์ก่อน หว่าง 4-5 มื้อคืนหลังครับ พายุไอ้อิหยังวะ เนกิ เนเกือเพิ่นน่ะ เขา เนสาดบ่ พายุเนสาด ฮวงมาจุ่มกันอยู่จั่งซี้ ย้านแต่มันล้มทับมัน ไคแน่มันถอกให้ คันถอกจั่งซี้ได้เกี่ยวอยู่ครับ ฝั่งทางนี้ก็ล้ม โอ้ย มีฮ่มไม้ครับ นาผมต้นไม้หลายเด้อพี่น้อง จั่งว่าข้าวมันอยากล้มแน่ มันปะ ย่างก้มบ่หวิด ค้างเหล้า โอ้ย เลินหน้าผากก็ได้